โอเคครับผม สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนอยู่กับผมลูเซียนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Genshin Impact นะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนเอ่อการรับเพชร หนึ่งร้อยแปดสิบ เพชรฟรีๆนั่นเองนะ ก็สามารถทำกันได้ทุกคนนะครับ เพียงคุณต้อง อาจจะต้องขยันหน่อยนะครับ สำหรับกิจกรรมข้างต้นก็คือกิจกรรมตรงนี้นะครับ เป็นกิจกรรมเชิญเพื่อน ที่ เอ อาร์ เจ็ด ขึ้นไปนะครับ ไม่ใช่ เอ อาร์ เจ็ด ขึ้นไป ต้องเรียกว่าที่ เอ อาร์ เจ็ด เท่านั้นนะ เมื่อเพื่อน เอ่อ นัก เอ่อ เวลผจญภัยเวลเจ็ดนะครับ ให้เพื่อนเข้ามากรอกโค้ดของเราได้เลยนะ กดตรงเชิญเพื่อนตรงนี้ครับ อันนี้จะเป็นโค้ดของผมนะครับ ที่สามารถเอาไปให้เพื่อนกรอกโค้ด ตอนที่เพื่อน เอ อาร์ เจ็ด นะครับ ก๊อป เราสามารถกดคัดลอกแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนกรอกโค้ดให้เราได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดกรอกโค้ดแล้วก็ต้องทำตามเงื่อนไขนะครับ ตรงนี้ เมื่อเราเมื่อเรา เอ่อ เมื่อเราให้เพื่อนใส่โค้ดของเราสำเร็จหนึ่งคนนะครับ ได้โมลาเป็นจำนวน หนึ่งหมื่น เอ่อ หนึ่งหมื่น โมลานะครับ เป็นเงินในเกม แล้วก็เมื่อเพื่อนเราคนนั้นที่ใส่โค้ดเราไปเล่นจนเวลสิบห้า จะได้ เอ่อ Primogem ทั้งหมด หกสิบ นะครับ ซึ่งสามารถทำได้สูงสุด สาม คน นั่นก็คือ หกสิบ หกสิบ แล้วก็ หกสิบ นะครับ รวมเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ เพชร ซึ่งในกรณีของผมนี่คือทำเองนะครับ <laughs> คุณก็ต้องสร้าง ไอ ดี ใหม่มาเล่นให้ถึง เอ อาร์ เจ็ด แล้วก็ใส่โค้ด ของ ไอ ดี หลักนะครับ แล้วก็เล่นจนเวลสิบห้า เพื่อเอาเพชรให้ ไอ ดี หลักนั่นเอง ยกตัวอย่างจาก ไอ ดี ข้างต้นของผมนี่ได้เลยนะครับ นี่เป็น ไอ ดี ที่ผมสมัครมา และตอน เอ อาร์ เจ็ด ได้กรอกโค้ดเชิญเพื่อนไป ก็คือ ไอ ดี หลักนั่นเอง และตอนนี้ก็เล่นจนเวลสิบห้า เรียบร้อยแล้วครับ ตามนี้ ส่วนวิธีกรอกโค้ดเชิญเพื่อนนั้นให้เข้าไปตรงประกาศได้เลยนะครับ กิจกรรมนี้ใกล้หมดแล้วนะครับ อย่าลืมไปทำมันด้วย เลื่อนลงมาครับ ตรงนี้กิจกรรมส่งคำเชิญรวมพลนักผจญภัย ตรงนี้เลย แล้วก็เลื่อนลงมาครับ กดคลิกที่นี่เพื่อเข้าร่วมกิจกรรมนะครับ กดปุ่มเริ่มครับ พอมาถึงหน้านี้แล้วให้กดคำว่าเชื่อมต่อเพื่อนนะครับ แล้วก็ตรงนี้เขาจะเป็นพื้นที่ให้คุณใส่โค้ดกิจกรรมนะครับ ก็คือใส่โค้ดของ เอ่อ เพื่อนนั่นเอง ที่คุณต้องการ ที่จะ เอ่อ เชิญนะครับ ไม่ใช่ ที่คุณต้องการเชื่อมกับ ไอ ดี หลักนะครับ เพื่อที่จะเล่นให้เวลสิบห้า และ ไอ ดี หลักได้เพชร พอใส่โค้ดเสร็จคุณก็จะได้ของ ของตอบแทนของตัวเองด้วยนะครับ เมื่อสร้างมันทะหรือเมื่อใส่โค้ดเสร็จก็จะได้โมลาหนึ่งหมื่น ได้แร่ เอาไว้อัพ เอ่อ อาวุธนะครับ สิบ อัน ได้ เอ่อ สมุดสีฟ้าเอาไว้อัพตัวละครนะครับ แล้วก็เมื่อเวลห้าก็จะได้ของตามนี้ตามเลเวลเลย เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างจาก ไอ ดี นี้นะครับ ไอ ดี นี้คือ ไอ ดี ที่มี เอ อาร์ เวลเจ็ด นั่นเองนะครับ และเมื่อคุณทำการ เอ่อ ก๊อปโค้ดมาแล้วให้คุณเอาไปใส่ ตรงกิจกรรมเชิญเพื่อนได้เลย ทำตามได้เลยนะครับ ขอแจ้งระยะเวลากิจกรรมนะครับ ระยะเวลากิจกรรมหมดวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้เท่านั้นนะครับ ก็คือเหลือเวลาอีกแค่ หก วันนะครับ ก็สู้ๆแล้วกันเด้อ นี่นะครับ มาตรงเชื่อมต่อเพื่อน จะให้ใส่โค้ดอย่างนี้นะครับ ใส่ไปเลย แล้วก็กดสร้างพันธะได้เลยครับ ประมาณนี้ ตามนี้ครับ เราก็จะได้ของแล้วนั่นเอง โอเค แล้วหลังจากนี้ก็คือการเล่นเพื่อให้แรงค์สิบห้านะครับ เพื่อให้ ไอ ดี หลักของเราได้เพชรอีก หกสิบ เม็ด โอเคครับ หลังจากที่เห็นแล้วว่า ไอ ดี สมัครใหม่ของผม เวล เอ่อ สิบห้า แล้วนะครับ ก็ทำการมารับเพชรที่ ไอ ดี หลักได้เลย ผมรับไปแล้วหนึ่งคนนะครับ อันนี้ก็คือคนที่สอง รับได้เลยครับ หกสิบ เพชร เมื่อรับแล้วเพชรจะถูกส่งเข้ากล่องของขวัญทันทีนะครับ ตามนี้ รับได้เลย โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ผมกับน้องหนิงกวง แล้วก็น้องแมว ก็ต้องขอตัวแค่นี้ก่อนละกันนะครับ ก็เข้ามาแจ้งเรื่องการ แจกเพชรแค่นี้นะ โอเคครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวแค่นี้ละกันนะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะ กดติดตามผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ